เนื่องในโอกาสวันลอยกระทงประจำปี กระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดแนวทางการจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด และได้ร่วมการผลักดัน และยกระดับประเพณี
ขอขมาต่อพระแม่คงคานั้นแล้ว วันลอยกระทงยังเป็นวันที่ชาวไทย เชื่อว่าเป็นการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดี ความทุกข์ ความโศก ให้ลอยไปกับสายน้ำเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ
สวยไหมคะ ถ้าสวยตบมือดังๆให้ได้ยินด้วยค่ะ เชียร์พลุด้วยค่ะ เชียร์พลุ
ทีมงานที่อยู่ในเวทีมองไม่เห็นเลย
จับดีๆนะมาถือต้น
นางทัศนีนามนา นางทัศนีนามนาอายุ สี่สิบสาม ปี สัดส่วน สามสิบแปด สามสิบสอง สี่สิบ
อายุ สี่สิบสอง ปี หมู่บ้านหนองตอกแป้น หมู่ สิบเอ็ด ตำบลสระคูส่งเข้าประกวดค่ะขอบความสามารถพิเศษวันนี้จะมาฟ้อนรำค่ะ ในเพลงออนซอนอีสานค่ะ เชิญรับชมได้นะคะ ขอเชิญ
ตอนนี้ก็มาถึงปลายทางแล้วนะครับ เหลือเพียงอีกแค่สองหมายเลขนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นการประกวดในรอบแรกนะครับ